สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ยุคปลายตอนปลาย บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนย เนื้อมวลสาร หลัก คือปูนเปลือกหอยสุก ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนิกสิงเห แล้วก็มีส่วนผสมหลักคือดินโป่งเหลือง หิน ศิลาธิคุณ หินแร่ทอง มาคลุกเคล้าด้วย น้ำมันทางอิ้ว น้ำอ้อย บางครั้งก็จะมี มวลสารที่เป็นเม็ดข้าวสาร หรือ เมล็ดโพสุกที่ร่วงหล่นลงมาเจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็กวาดตากแห้งเอามาหมดเป็นมวลสาร หรือแม้กระทั่ง ดอกพิกุลแห้งที่ร่วงโรยลงมาเจ้าพระคุณก็กวาดบดเอามาเป็นมวลสาร ในยุคปลายนี้นะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นเม็ดแดงเม็ดดำ ในพระยุคปลายเนื่องจากว่าได้หมดไปแล้วนะครับ แต่เราจะเห็นลักษณะมวลสารที่ ผมได้กล่าวมานี้ นะครับ เพื่อนๆก็ ลองเปิดใจดูนะครับ วันนี้เราคุยกันแบบสบายๆนะครับ เนื่องจากว่า พระสมเด็จวัดระฆังมีหลากหลายพิมพ์ เป็นร้อยๆพิมพ์นะครับ แล้วก็ เป็นร้อยๆวรรณะ เพื่อนๆอาจจะเคยเจอพระที่สวยงาม แล้วก็เป็นพระที่ อยู่ในสมาคมในชมรมในตลาด หรือใน เว็บเพจ ที่ดังๆเราก็จะเห็นพระที่สวยงามแบบนั้นแต่เรายังไม่เห็นเนื้อหา สาระ พ่อใหญ่มหาเองก็มีพระเกจิอาจารย์เยอะนะครับแล้วก็มีพระสมเด็จวัดระฆังก็ไม่เยอะนะครับที่เป็นพระแท้ แต่เป็นพระแท้ที่ไม่สวยนะครับเพื่อนๆบอกไว้ก่อนนะครับ พ่อใหญ่มหาเองไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะขายจำหน่ายปล่อยเช่านะครับ แต่เพราะว่าช่วงนี้โควิดมา มีโอกาสอยู่บ้าน ตลอด จึงได้นำพระที่ตัวเองมีมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะ ช่วงมีเวลาก็นั่งดู YouTube เห็นคลิปของอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเซียนพระเป็นผู้มีองค์ความรู้ มาเล่าประสบการณ์เราก็มองเราก็ดูเราแยกแยะได้นะครับอันไหนที่ มีประโยชน์เราก็นำมาดูอันไหนที่ไม่มีประโยชน์เราก็ถือว่าประดับองค์ความรู้ของเรานะครับ พระที่พ่อใหญ่มหามีก็เป็นพระที่ อยู่ในกลุ่มอนุรักษ์นะครับเพื่อนๆก็ ใช้วิจารณญาณในการมองนะครับหรือจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ขอให้ เป็นกัลยาณมิตรเปิดใจนะครับ เพราะกลุ่มอนุรักษ์เรา จะมองถึงมวลสารเนื้อหาสาระองค์ประกอบนะครับ ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆติดตามสื่อเราก็จะเห็นว่า พระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหมของกลุ่มอนุรักษ์นี้มาแรงนะครับ เพราะว่า อาจจะหมายถึงว่ากลุ่มอนุรักษ์นี้ไม่ได้มองถึงตัวเงินเป็นหลักแต่มองถึงพุทธคุณ เนื้อหาสาระอยากครอบครองอยากแสวงหา ตามคำบอกเล่าตาม วัตถุประสงค์ที่เจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์ ได้สร้างพระเพื่อที่จะสืบทอด พระศาสนานะครับ ผมเข้าใจว่าครูบาอาจารย์ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคน ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังในสายกลุ่มอนุรักษ์ก็อยากจะ ครอบครองพระสมเด็จแท้สักองค์ ดังนั้นเราจะต้องมีองค์ความรู้ในการแสวงหานะครับ เพราะบล็อกพิมพ์แปลกๆเนื้อหาแปลกๆมวลสารที่เราไม่เคยเจอ ในสมาคมในชมรมในเว็บเพจต่างๆ เราก็ไม่เคยเจอ เมื่อเรามาเจอกลุ่มอนุรักษ์ที่นำเสนอมวลสารแบบแปลกๆเนื้อหาแบบแปลกๆเราก็เปิดใจรับนะครับ ตอนนี้ พ่อใหญ่มหาเองก็ยังไม่มีกล้อง 1000x 1600x หรือ 3000x 6000x เหมือนดังเพื่อนๆที่นำเสนอกัน ตอนนี้ก็ไม่มีจตุปัจจัยก็เพียงใช้องค์ประกอบองค์ความรู้ที่ตัวเองมีนะครับ มองด้วยตาเป็นเบื้องต้น สัมผัสด้วยมือเป็นอันดับสอง ดมกลิ่นเป็นอันดับสาม สุดท้ายจบลงที่กล้อง 15x พลิกไปตะแคงมาสัมผัสหน้าหลัง เรา ส่องเรานึกถึงหลัก ความเป็นจริง สภาพการสร้างของเจ้าพระคุณสมเด็จท่าน ของพระที่เรากำลังส่องอยู่ ประวัติการสร้างเนื้อหาในการมอง เราต้องมาประกอบกันนะครับ ส่วนตัวของ พ่อใหญ่มหาเองนะครับ บางครั้งการจับการสัมผัส เราก็รู้สึกได้นะครับ อันนี้เป็นปัจจตัง เอตคทะเฉพาะตัวนะครับเพื่อนๆ เพราะเราสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาสวดคาถาชินบัญชร บางครั้งการสัมผัสพุทธคุณด้วยพลังจิต ไม่ว่าจะมากจะน้อยเราก็อาจจะรู้สึกและสัมผัสได้ด้วยใจของเราเองนะครับ พ่อใหญ่มหาเองจึงเชื่อว่าครูบาอาจารย์หลายท่านจับพลังพุทธคุณได้ เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นความเชี่ยวชาญ ของครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบารมีอันนี้พ่อใหญ่มหาเองก็ไม่ปฏิเสธนะครับ พ่อใหญ่มหาเองก็ใช้กล้อง 15x แล้วก็ พลัง พุทธคุณที่ได้กล่าวมานะครับ ส่วนเพื่อนๆมีกล้อง 1000x 3000x 6000x ก็ถือว่ามีโอกาสดีแล้วนะครับ เรา กลุ่มอนุรักษ์จบลงที่หลักความเป็นจริงมวลสารครบอายุถึงธรรมชาติได้ทุกอย่างก็ผ่านนะครับ องค์นี้นะครับเพื่อนๆเราจะเห็นว่าเป็น ลักษณะ ชิดขอบเลยนะครับ ตอนปลายยุคปลายนี้เรา ก็จะไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์แต่เป็นการชิดขอบ ซุ้มระฆังเลยนะครับ เราก็จะเห็นการโน้มเอียงเล็กน้อยตามแบบฉบับสวยงามของช่างหลวง วิจารณ์เจรไนยนะครับ เราก็จะเห็น เม็ดหินศิลาธิคุณนะครับเนี่ยเม็ดหินศิลาธิคุณนะครับ เกต จดซุ้ม นะครับ แล้วก็ พาดผ่านเลยซุ้มระฆังไปเล็กน้อยตรงที่ผมชี้นี่นะครับเรียวงาม โคนสะบัดไปทางด้านขวามือซ้ายองค์พระเล็กน้อยแล้วก็เอียงมาด้าน ซ้ายเราขวาองค์พระนะครับอ่อนช้อย สวยงามนะครับ เราก็จะเห็นลำคอ เลือนลางหน้าอกนี้ก็มี เม็ดหินศิลาธิคุณอยู่นะครับ โดยเฉพาะนะครับเราก็จะเห็นซุ้มระฆัง เม็ดหินศิลาธิคุณ เป็นธรรมชาติติดอยู่นะครับ แล้วก็เราจะเห็นดินโป่งเหลืองนะครับเนี่ยที่ผมชี้นะครับ ดินโป่งเหลืองแล้วก็มี เม็ดเรียกว่า เม็ด เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพง ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีในพระบางองค์แต่เราก็จะมีให้เห็นในพระบางองค์แต่ไม่มากนะครับเม็ด2เม็ดนะครับ ประปรายเข้ามา ซุ้มระฆังนะครับเราจะเห็น หินศิลาธิคุณนะครับ รอบหินศิลาธิคุณนี้เราก็จะเห็นรอยปีแยกแตกนะครับนี่เราสังเกตดูนะครับนี่ เม็ดหินศิลาธิคุณ เราก็จะเห็นรอยปีแยกนะครับ แล้วเราจะเห็นขานะครับเนี่ยวางสวย ตรงกับแขนที่ทิ้งดิ่งลงมานะครับ ซุ้มระฆังก็ ผิวสวยงาม สมมาตรกับตัวองค์พระนะครับ เราจะเห็นฐานสิงห์นะครับ ฐานสิงห์นี้ถ้าเราดูดีๆนี่จะเอียงมาทางด้านซ้ายเราฝาองค์พระนะครับ อย่างมีในตำรา ของอาจารย์ตรียมประวายก็ได้กล่าวไว้โดยเฉพาะพิมพ์ ใหญ่นี่นะครับเราจะเห็นลักษณะ ฐานสิงห์จะเอียงขึ้นมาทางด้านซ้ายเราฝาองค์พระนะครับนี่ ลักษณะคมขวานเลยนะครับเห็นไหมครับคมขวานเลยนะ แล้วก็จะมีเศษ เนื้อของพระเนี่ย ล่นลงมาเป็นชั้นๆนะครับไต่ระดับลงมา เราก็จะเห็นฐานหมอนรองสิงห์เนี่ยยุบตรงกลางเป็นร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ นี่คือ เอกลักษณ์ของพระยุคปลายตอนปลายนะครับดูสวยงามนะครับองค์นี้ ส่องด้วยกล้อง 15x ก็จะเห็นรอยปริแยกแตกในเนื้อพระอันเป็นธรรมชาตินะครับ เมื่อเราดูด้าน หน้าแล้วเราลองมาดูด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังท่านจะ เหมือนด้านหน้าหรือเปล่า เพราะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนก็มักจะมองด้านหลังเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเหมือนกันนะครับไม่ว่าเราจะมองมุมไหน ก็ขอให้ตรงนั้นสวยจริงนะครับอย่างองค์นี้เราจะมองเหมือนเป็น เยื่อใบไม้หรือว่าเกสรดอกไม้อยู่ตามบริเวณด้านหลังพระ ดังที่ผมบอกเพื่อนๆตอนต้นแล้วว่าเมล็ดโพสุก ที่ร่วงหล่นลงมาเจ้าพระคุณก็บดเป็นมวลสารนะครับ เกสรดอกไม้ ที่เป็นดอกพิกุลร่วงหล่นลงมาเจ้าคุณก็กวาดเอามาตากแห้งบดเป็นมวลสารนะครับ สิ่งเหล่านี้มาผสมกับ ดอกไม้ที่ญาติโยมมาบูชาในพระอุโบสถก็เอามาเป็นส่วนผสม นะครับ สิ่งเหล่านี้คลุกเคล้าด้วยกัน กับ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเห ก็จะเกิดลักษณะเหมือน เราดูแล้วเหมือนลักษณะเนื้อ กล้วย หอมหรือ ข้าวสุกนะครับที่ยึดติดกันแน่น นะครับ ลักษณะอย่างนี้ เพื่อนๆอาจจะเห็นจินตนาการว่ากล้วยที่ยังสุกคาเปลือกอยู่นะครับ กำลังจะงอมเนี่ยเราก็จะเห็นกล้วยออกคราบดำมีใยดำยาวๆนะครับเป็นเส้นอยู่ที่กล้วยนะครับที่สุกงอมอยู่ลักษณะอย่างนั้นนะครับ เหมือนพระนะครับนี่ เหมือนพระที่เนื้อเนี่ยเนื้อดำเนื้อดำเป็นเส้นเนื้อดำเป็นจุดลักษณะอย่างนั้นนะครับเพราะเจอมวลสารที่เป็น ปูนเปลือกหอยผงมหาราชผงพุทธคุณผงอิทธิเจผงปัตตมัง แล้วก็ดินโป่งเหลืองหินศิลาธิคุณหินแร่ทองเนี่ย คลุกเคล้าด้วยกันโดยปฏิกิริยาทางเคมีแล้วเขาก็จะ เชื่อมประสานด้วยน้ำมันตังอิวแล้วปฏิกิริยาเขาก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะตัวที่เป็น โมเลกุลหรือว่าเป็น จุลอินทรีย์ของเนื้อ เมล็ดโพหรือว่า ดอกพิกุล ว่าน108เขาก็จะออกมาลักษณะเป็นคราบดำนะครับ แล้วเราก็จะเห็นรอยนะครับนี่รอยปริแยกขอบข้าง เลือนลางนะครับทั้งสี่ทิศนะครับนี่ ความเป็นธรรมชาติของเขานะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับว่าด้านข้างท่านก็จะเป็นตัวชี้วัด ให้เราได้นะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ เป็นลักษณะข้างเรียบนะครับบล็อกพิมพ์สำเร็จแกะออกและวางเลยนะครับนี่ อย่างนี้ พระเก๊พระปลอมพระโรงงานพระเลียนแบบเขาไม่ใส่ใจนะครับนี่ อย่างเราดูนะครับเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ ความเป็นธรรมชาติดูทุกมุมนะครับนี่ อันนี้เราก็ยังเห็นเป็นคราบน้ำมันตังอิ๋วลักษณะเหมือนก้านมะลิแห้งเลยนะครับนี่ ตรงนี้ด้วยนะครับ ความสวยงามนะครับ เมื่อเราดูแล้วเรามาจบลงที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ